มาทุกคน กิน ผัดกะเพรา หนวดปลาหมึกกรอบพี่น้องข้างปลาหมึกกรอบพี่น้องนี่ ผัดกะเพราใส่เอ่อ ใส่พริกบ่หลายครับผมกินเผ็ดบ่ได้ครับนี่ ซิมเบิ่งก่อนครับ อืม รสชาติครับ แซ่บ มันจะยำกึกกักกึกกักกึกกัก อืม มา มันมองข้างปลาดุกกรอบที่คนบ่เอานะครับจับ หนวดมันจังหน่อยนึง เพิ่นเอาใส่ สุกี้ครับผม อืม แซ่บดี แซ่บหลาย ลองผัดเบิ่งเด้อครับ รับประกันความแซ่บ อืม ใส่ใบกะเพราหลายๆครับ แต่ว่า ถ้าคนมักเผ็ดเอาพริกเพิ่มนี่ จั่งซี้ครับ แซ่บสุดเลยครับผม แต่ว่า บ่าวเอก กินเผ็ดบ่ได้ครับผม อืม นี่ก็กินบ่เบิดครับผม แซ่บ แซ่บหลาย รับประกันความแซ่บ บ่าวเอกรับประกันความแซ่บ ใส่พริกบ่หลายพี่น้อง ยังเผ็ด เผ็ดคัก แต่ว่ากินเผ็ดบ่ค่อยได้เนาะ สุดยอดครับเผ็ดเผ็ด พริกสองสามหน่วยคือเผ็ดว่ะ ขอบคุณนะครับ เผ็ดคักแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้ บ่าวเอกทางโค้งนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณหลายๆนะครับ